ค่ะ
นู้นเกษตรอำเภอ เอาไปตั้งแถวรับเกษตรอำเภอ
อันนี้คนงาน
โอ้โห โอ้โห
เกษตรอำเภอก็เกษตรตำบลคนใหม่
แล้วพี่น้อง
ใช่ไหม
ใช่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้เพิ่งเจอวันนี้นะคะ
โอ้ไม่ได้ไปเยี่ยมนาน
ปีนี้เลย
นี่
เลย
มาหาเลย
อันนี้
สวัสดีค่ะ คิวยาวยังกับนางเอกลิเกเลยยังวิ่งไม่หยุดเลย
โอ้ พี่ไม่มาเลยปีไก่มาบ่อยเนาะปีนี้ไม่มา
เนี่ย
เอาวันนี้คือแต่งตัวงามแท้
เอาแน่ หมอก็ไม่มาแต่หมอมากินป่าฉันก็ไปหมุนนู่นแล้วเนาะ
เอา
วันนี้ฉันยังไม่ได้หมุน
เราจะไปแก้ตัวกับผัวได้ไงว่าไงนี่
ผ่านไปสามวัน
เดี๋ยวจะสอนจริงเลยนะที่ว่าแล้วมัน
นี่พี่หมอบอกว่าสวนที่สวยที่สุดครับ แล้วพี่หมอเนี่ยส่งเซ็นทรัลนะเนี่ย เดี๋ยวพี่หมอไปถ่ายเซ็นทรัลอยู่เนี่ยไปไปแอบถ่ายแอบถ่าย
ส่งเซ็นทรัล เออวันหลังเราขึ้นไปเซ็นทรัลดีกว่าปะ
ส่งเซ็นทรัลนะเนี่ย เดี๋ยวนี้
เห็นไหมคะเซ็นทรัลมา
เดี๋ยวนี้เขามีแบรนด์เป็นของตัวเองแล้วนะครับ
ใช่
วันนี้มีกองมีถุงมาไม่ต้องห่วง
เอ่อนักข่าวจะมาช้านิดนึงพอดีเขาทำ บุญ เอ่อเทอร์มินอลครบปีนึงอะ ที่เขาเพิ่งรู้ไง
รู้น่ะนัดเลยรู้ทั้งหมุนเอาเลย
วันนี้ได้ดักหอยไว้ไหมนี่ ดิ้งกินหอยไหม อ้าวปกติไม่ใช่ไหมนะ
หมอพามาสวนมะขามเทศเรากินมะขามเทศไปกินหอยอีก
ไม่ปกติดิ้งชอบหอยไง
พี่หมอ
ครับ
วันพฤหัสอาจจะเลื่อนหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ไม่ยังไม่ได้พูดแบบนี้ว่ายังไม่ได้คุยกับพี่ไพลีว่าพี่ไพลีเขาจะเลื่อนไหมแต่ว่าแกบอกว่าวันพฤหัสพร้อมไหมแต่แกคุยกันแต่ก่อนนู้นน่ะเนาะ
ตกลงจะจะยังไง
ไม่เดี๋ยวถามแกเดี๋ยวแกเข้ามา
ก็
สรุปวันนี้คุยเรื่องแรงบันดาลใจเหรอครับว่าทำไมถึงมาทำมะขามเทศ
ก็ใจหายใจคว่ำก็ <laughs> ยังไม่ยังไม่ยังไม่หาย
คนหมอนี่เป็นไหน
<laughs> ฮะ คุณไพลีนะ
อ๋อ ไม่เป็นไรพี่ลีเขาเก่งอยู่แล้ว
เกษตรอำเภอมาจักทียังนี่
โอ้ยปีที่แล้วมาจน
ว่าจะส่งมะขามเทศไปก็หลังจน
เออไม่เป็นไรขอบคุณมาก
แล้ว แล้วแล้วคราวนี้ไอ
คุณหมอปีที่แล้วมาจนแบบว่าเดี๋ยวงดรับก่อนนะเกษตรจะเพิ่งมา
นี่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 เราก็เดี๋ยวก็เป็นผม
วันนี้วันนี้จะโควต้าพี่หมอนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โควต้าเกษตรนะวันนี้โควต้าพี่
เกษตร
นี่
หมอ
มานะมา
ไม่ต่อไปแล้วก็เป็นผมว่าโอ๊ยเลิกมาเถอะว่ะ โทรมาวันแรกบอกว่าจะไม่รับแขกเลยเดี๋ยวว่าเอาตายห่าเลยเรา
มาคุณ
ผวาวาบ
เหมือนพอเลยมา
ไอ้ แซวหัวหน้าว่าเนี่ยหัวหน้าออกรายการพี่หมอแล้ว ไอ้น้องๆแรงงานดูกันเยอะนะ
อืม
ตัวเองแล้วกาแฟร้อนกาแฟเย็น
สวยเลย
อันนี้เดี๋ยวไว้โชว์
น้ำเย็นน้ำไม่เย็น เนาะ
ครับ
บริการตัวเองเนาะหรือว่าจะเอายังไงจะไม่ถูกใจ
ครับ ได้ครับได้ครับ
เขาจะยื่นใส่ให้ทำไมเขา
เกษตรตำบลทำหน้าที่ใหญ่เลย
อ่ะคนใหม่คนใหม่คนใหม่จีบไปเลย
เกษตรตำบลคนใหม่
มีมีส่งงานต่อกันแล้วเหรอคะเนี่ยพี่
ตรงครับ
คนใหม่นะ
เริ่มส่งงานกันแล้วเหรอคะ
ใคร แต่ว่าได้ข่าวว่าน้องนิกจะมาอยู่นี่อยากมาอยู่กับปัง
ว่างั้นนี่
อยากมาอยู่ ใครตายป้าไม่ตาย
ปลาไม่เหลือ
พี่
วันนั้นวันนั้นวานวานเสร็จปั๊บมีตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่พี่หมอนะดีก็ตัวเล็กๆปลา
อันเนี้ย อันเนี้ยข่าวอันเนี้ยข่าวไม่อัปเดต คุณสำเรียงข่าวไม่อัปเดต
พี่ อัปเดตสุดนะ หนังสือย้ายยื่นไปกรมเมื่อวันก่อน
นี่ ไปอยู่ไหน
ยังไม่ตอบกลับมาเลยไม่รู้จะได้ย้ายไม่ย้าย
ผมให้น้องมันหาแล้วก็ฉีกทิ้งอ่ะไม่รู้มันหาเจอหรือเปล่า
เอานิ้ง จะมาทิ้งพี่ไปได้ไงล่ะ
เออตัดช่องน้อยแต่
เออ
ยัง
พอตัว
เรา
ไม่รู้ใครย้ายไหม
ทำมาอยู่นี่ทำมาแหน
ใครถ้าใครย้ายล่ะ
ถ้ามาอยู่นี่
ถ้าใครย้าย
ใครย้ายก็ต้องไปแหละครับ
เอา
น้ำทำมาหากิน
เฮ้ย
แต่น้องไทยน้องไทยมีอะไรเล่นเยอะ
ไปอยู่ก็อื่นบรรยากาศมีเหมือนนี่นะเว้ย เดี๋ยวจะคิดถึงย้ายกลับมาไม่ได้แล้วนะ
ไหนย้ายก็ได้อยู่
เจ้าของสวน
ไปสวัสดีค่ะก่อนเดี๋ยวลุกขึ้น
ไหนคะเจ้าของสวนน้องหลุย
ของสวนตัวจริง
นี่ไงผมน้องหลุยนี่ผมน้องหลุย
ค่ะนี่อาเซีย
ลงทุนขาดโรงเรียนน่ะ
ลงทุนขาดโรงเรียน เจ้าของสวนตัวจริงใช่ไหมคะคนนี้น่ะ
เออ นั่นแหละ
น้องหลุยนี่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
ของสวน ทางนี้คนสวน
โอ้นี่คนสวน
ทางนี้คนสวนทางนั้นเจ้าของสวน
แต่เธอ รักษาภาพพจน์มากมาวันเล่นเกมเมื่อวันวันนี้ไม่ยอมแตะเลย
วันนี้ไม่เล่นเลย
เออ ป้าไหนอยากมีคนมาบ่อยๆเนาะ
นี่วันละร้อยกว่าโลนี่ออกได้นะพูดถึงเกิดเก็บจริงๆ
ได้จ้ะ
วันนั้นเสียงว่าใครมานะ ที่ว่าไม่ยอมเก็บเลยจงไว้หมดเลยเก็บเก็บเบิดคืนหม้อตาย
เอาท่านนายอำเภอมามานั่นเลย
เออ
ท่านบอกมาให้ เออพี่ทองยิบน้องว่าโทรมาบอกว่านายมาเดี๋ยวให้เหลือไว้หน่อยนักข่าวมา
เออที่ไหนได้เหลือทั้งสวน
นี่เหลือทั้งสวน
พี่กายนี่เด
อ๋อ
ไม่เก็บเลย
ฉันก็จงไว้หมดสวนเลย
เอ๊ะตอนบ่ายสี่ทุ่ม
ไม่เก็บ เก็บตอนบ่ายเสสี่ทุ่มหม้อตายทั้งว่า
ไม่ ไม่เก็บเลยเดเอาไปให้นายดูเนาะนักข่าวมาด้วยหนูก็เห่อเนาะไปดูแต่ก่อนไม่เคยดูจังนักข่าวเนาะ
ตอนตอนนี้ตอนนี้ทุกวันนี้เฉยๆ
ฉันก็
ทุกวันนี้ปฏิเสธที่ห่างอ่ะ
เดี๋ยวนี้ปฏิเสธเหรอ
ปฏิเสธนักข่าวอ่ะ
รู้ครับ
เดี๋ยวน่ะมีบัวลอยมะขามเทศให้ชิมป่ะนี่
ตามมา
เขาจะใส่
ลงตัวไหนได้
ไอ้หม้อดิน
ไม่ต้องดีม
หม้อดินเล็กแต่ของดีเขาใส่หม้อธาตุให้
อ๋อ
ไปหมด
อืมอันนั้นไปดูเลยนะรอยเต็มฟ้าเลย กิโล
นี่เดี๋ยววันงาน งานมะขามเทศนะคะถ้ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอนุมัติพี่นกก็จะมีของนกด้วย
เนาะ
ค่ะ
อย่าลืมบอกผมด้วย
อารัตนาว่าจะลองทำไวน์ จะลองเอามะขามเทศทำไวน์
รู้จักอาจารย์ราชภัฏมานี่รู้จักกันเยอะเลย
จารย์วาสนาเมื่อวานนี้ผมโทรไป
ปีนี้มีมือถือ
เมื่อวานโทรไปว่า วันพฤหัสจะมาไหมบอกยังไม่มีใครประสานเลยว่ะ อาจารย์วาสนาเขาอยู่ไอ้ร้อยไร่ของราชภัฏน่ะ เขาจะ เป็นภาควิชาอะไรก็ไม่รู้เลยเรา
อันนี้ที่แปลงนี้
จำยาก สามสองสามจุดสอง
เดี๋ยวปีนี้ซื้อทางเข้าปีหน้าจะซื้อซื้อยาวไปเลย <laughs> แล้วไม่จะซื้อแปลงนี้ปีหน้าแล้วซื้อไปทางนู้น
ซื้อถนนเลยเป็นไรไปถึงปากทาง
ซื้อถนนเลยเนาะ
อืม
แล้วก็ซื้อคลองด้วย
นักข่าวมาถึงแล้ว ข้างในเลยครับ ข้างในเยอะเลยเขาเตรียมไว้แล้วอันนี้เจ้าของสวนคุณสนิท
เดี๋ยวผม
สนิทบุญลอย
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดินดูหลายๆคนแล้วก็ เก็บนิดหน่อยแบบว่า
เดี๋ยวเราไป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 ตรงนู้นก่อนดีกว่า
เดินเข้าไป
สวัสดีครับอันนี้ท่านประธานสมเกียรติประธานสภาอันนี้เกษตรอำเภอ เกษตรอำเภอ อันนี้เกษตร
สวัสดีครับ
ตำบลมะค่า
เจอกันแล้วเจอกันแล้ว
เดี๋ยว
หรือว่าถ่ายเลย
ลุยก่อนไหม
มาเลย
ลุยถ่ายก่อนเนาะแล้วค่อยมาคุยกันเนาะ
เก็บภาพตอนนี้ไหนเรานั่งด้วยกันก็ได้ครับ
มา
มา
มาเร็วจะผูกมือถือแขน อันเนี้ยผลิตภัณฑ์แปรรูปมีเขาทำบัวลอยด้วยเดี๋ยวจะให้ดู บัวลอยมะขามเทศแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน เขาจะให้เราชิม เป็นหนูทดลองเพราะว่าหนูทดลองคิดถึงไอ้ป๊อกว่ะ <laughs> นักข่าวเคทีเขาเดือด
อร่อย ลองมาแล้ว
จัดให้สวยงาม
กินปลานี่ออกมาช่องเลย
ไอ้ยากตรงไหนสวยนี่แหละครับ
จัดให้สวยงาม
นี่แหละลุง
ว่าเกษตรตำบลไม่ออกมาให้เขารู้จักเลย
เกษตรตำบลครับเกษตรตำบล เดินเข้ากล้องหน่อยครับ
อันนี้เกษตรตำบลนะครับ
ไม่ใช่เข้ามาหน่อยครับเกษตรตำบล
ว่าที่ อันนี้นักข่าวสัมภาษณ์เกษตรอำเภอเกษตรตำบล ไทย พี บี เอส ยังยังไม่ confirm ไหมไหมคุณไพลี ตกลงชัวร์ไหม บอกได้ด้วย เขาจะมาทำเรื่องการแปรรูป ก็นักศึกษาราชภัฏอาจารย์เขาจะมา
จริงพี่หมอ
อาจารย์อะไรมา
อาจารย์วรพลไม่ได้มาแต่ว่าทีเนี้ยแกจะให้เครดิตที่เราเป็นผู้ติด ในการแปรรู แต่ว่า
อืม
ของไทย พี บี เอส เนี่ยจะได้เรียนสักสองสามอย่าง
อืม
เนาะ นอกอย่างนอกตำราเรียนเนี่ยลีก็จะให้เป็นทำน้ำยาขนมจีนมะขามเทศ
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะก็คือเหมือนภูมิปัญญาชาวบ้าน แต่รสชาติจะอร่อย <laughs> แล้วก็ส้มตำมะขามเทศ
เออวันนี้จะมีจะมีตำมะขามเทศวันนี้จะมี
ตำส้มตำตำตำให้ อยู่นะคะอยู่อยู่กินเนาะเดี๋ยวจะตำ
เฮ้ย จะถ่ายไหม
อ่ะ
เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวรอเดี๋ยวให้เขารอ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกเองก็ได้ ตอนนี้จะสัมภาษณ์ สัมภาษณ์คู่บ่าวสาวครับ
ครับผมจุดเริ่มต้นอ่าที่เรามาปลูกมะขามเทศนี่เป็นไปมายังไงนะครับ
จุดเริ่มต้นก็คือเขาทำทำนาครับทำนาที่นี่ก็อยากมีสวน ของตัวเองลองปลูกอย่างอื่นดูก่อนครับ
ทำนาไม่ค่อยได้ผลนะ
ทำนามันได้ผลผลิตไม่ค่อยดีครับ ก็เลยหันมาปลูกมะม่วงฝรั่ง มะพร้าว พอดี ปลูกไปแล้วมันผลผลิตมันออกช้าแล้วมันก็ดูว่าประโยชน์มัน น้อยครับก็เลยไปเห็นมะขามเทศเขาที่เขาปลูกดอกตะจัน ก็อยากได้มีสวนคือเขาก็ลองปลูกดูครับ พอปลูกแล้วก็ปีแรกก็
เหมือนกับว่าปีแรกจะปลูกไว้กินก่อนนะจ๊ะ
ได้กินสี่สิบต้น
อ่า ก็เลยไอ้เห็นเขาขายมันก็พอขายได้ไอ้ดูเอาขายได้อีกแหละ
เอ๊ะสี่สิบต้นมัน
ก็เป็นว่าเออมันก็เป็นผลผลิตที่เราขายได้กินได้ขายได้ได้ตังค์เนาะ ก็เลยอย่างอื่นไม่ค่อยดีก็เลยปลูกมะขามเทศหมดเลยอย่างนี้นะจ๊ะร้อยสิบต้นอย่างนี้นะ
ทีนี้ก็ในน้ำก็หันเอ๊ะลองทำเลี้ยงปลาดูก็ปลาก็ได้ประโยชน์ครับ เลี้ยงปลาเอาเพียนที่กินพืชปลากินพืช
เทียนปลานิล
ปลานิลที่นี่ก็มีก็มีคนมารับไปทำปลาส้มครับปลาส้มในในตำบลนี่แหละครับตำบลลำปังนี่แหละ ในกลุ่มที่เขาทำอาหาร ก็มาซื้อไปทำปลาส้มแปรรูปขาย
ทำแปรรูปขายนะคะแปรรูปเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์ในตำบลนะจ๊ะ
ก็มี หนึ่ง ครับ
ครับผม แล้ว อ่าถือว่า ผลผลิตออกดีไหมครับผมช่วงนี้
จ้ะกำลังออกดีเลยจ้ะออกเยอะเลยช่วงนี้
มีชะงักช่วงหนึ่งช่วงหนาวช่วงหนาวเหมือนมันจะนิ่งไม่ยอมออกครับไม่ยอมโตครับ
จ้ะแต่ตอนนี้ออกเยอะจ้ะ
พออากาศ ร้อนขึ้นที่นี่ผลผลิตก็เริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันครับ จากสี่สิบห้าสิบ แปดสิบถึงร้อยโลครับแต่ละวันครับ
ใช้ระยะเวลานานไหมครับกว่าจะมาถึงได้ถึงวันนี้
โอ้นานนานค่ะ พอปีนี้ผลผลิตมันจะออกเยอะมากเลยนะจ๊ะ
เข้าสี่ปีครับเข้าสี่ปีเต็ม
สี่ปีเต็มแล้วจ้ะถึงถึงในวันอันนี้สี่ปีแล้วจ้ะ
ถือว่ารายได้ดีกว่าการทำนาไหมครับผม
ถ้าเปรียบเทียบว่าในเนื้อที่สามไร่ส่งงานตรงนี้ดีกว่าจ้ะ เมื่อปีกายนี่ก็ได้สามตันกว่า แล้วกิ่งโตนนี่ก็ขายได้เยอะจ้ะจากว่าเราขายฟัก
กิ่งตอนก็ขายได้แสนกว่าบาท
เออกิ่งโตน
อืม
กิ่งโตนเราขายได้อีกเยอะนะจ๊ะเพราะว่าลูกค้าเขาไม่เห็นฟักมะขามเทศว่าฟักใหญ่อย่างนี้เขาก็จะสั่งจะสั่งกิ่งพันธุ์ไว้อย่างนี้นะจ๊ะ ก็จะขายกิ่งพันธุ์อีกอย่างหนึ่ง
ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเราอ่าขายที่ไหนบ้างนะครับ
อ๋อขายที่เซ็นทรัลจ้ะส่งที่เซ็นทรัลโคราช แล้วก็เซ็นทรัลเวสเกตกรุงเทพนะจ๊ะ ที่ ที่พอดี
ขอนแก่น
ขอนแก่นด้วยค่ะที่เซ็นทรัลขอนแก่นด้วยจ้ะ
โอเคครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ตำส้มส้มตำมะขามเทศจะต้องใช้พริกแห้งนะคะ มะขามเทศไปแปรรูปได้จาก ที่ภูมิปัญญาชาวบ้านเราแต่โบราณ ตำมะขามมะขามเทศพริกนี่จ้ะไม่ตำอร่อย ใส่เกลือปูด้วยหน่อยๆ ถ้าใช้พริกสดมันจะไม่อร่อยนะคะต้องใช้พริกแห้ง ต้องตำให้เหลกก่อนตำให้ใส่เครื่อง ปลาแม่เอาน้ำปลาไปเทใส่ถ้วยมาให้
ตอนทานข้าวยังครับ ยังอ่ะเราหนูจะกินตอนไหนล่ะ ฮะ ยัง ครับสวัสดีครับจะกลับแล้ว
ผมขอตัวนะครับ
ครับ
มีภารกิจที่จะต้องดำเนินการต่อ
ครับสวัสดีครับ
ไม่ไม่เลย จ้ากินข้าวก่อนย่ากินข้าวก่อน กินข้าวเลย ยังไม่กินข้าวเลย กินข้าวก่อน
ได้เวลากินข้าวแล้วทีนี้ มีขัวนก
เออก็คนนั้นเอาของแปลกใส่เข้าเลยก็ได้
ส้มตำขัวมีตำ ตำส้มละกอเอ้ยไม่ใช่ตำส้มมะขามเทศ
เราจะเราต้องถามประธานสมนึกก่อนว่าจะรู้เป็น
แล้วก็ กะเพราหมู เอาดิ้ง กินก่อนเขายังไม่อิ่มอีกนี่
คุยนาน
โอ้ไม่ใช่ดอก
ยังไม่ฟัน
เดี๋ยวถ่ายรูปรวมแล้วก็
น่ายืนตรงนั้นน่ะ
ต่างคนต่างแยก
ได้หมาว่า
ไม่ยืนตรงข้างล่างอ่ะ
ยืนยืนในน้ำแล้วแล้วเราก็โผล่มาครึ่งตัวมันจะถ่ายรูปสวยมากเลยเดี๋ยวถ่าย
เดี๋ยว ไปเดินซูนมะขามเทศร่วงเมื่อกี้สาดเลย แดงเต็มต้นเลยที่นี่เป็นซุปนักของเจ้าของสวนละ